สวัสดีครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ของหุ้นรอบโลกนะครับผม เลขนาคราชนะครับผมทำขึ้นเป็นคลิปแรก ตามความประสงค์ที่ FC นะครับผมขอมา ว่าเลขนาคราช สามารถทำ หุ้นต่างๆได้ไหมนะครับผม ก็ ขอมาก็จัดให้ครับผม ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็ก่อนไปดูตัวเลขกันครับผม ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านที่มาชม นะครับคลิปนะครับของช่องเลขนาคราชมากดไลค์มากดแชร์มากดติดตามช่องเลขนาคราช และแนะนำบอกต่อ ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี มีโชคมีลาภ นะครับร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ขอให้รวยให้รวยให้รวยกันทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยครับ พอมองเห็นไหมครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปแรกนะครับผม นะครับ เลขนาคราชนะครับผมทำเป็นหุ้นรอบโลกนะครับแบ่งเป็น3ช่วงนะครับ ช่วงเช้านะครับผมช่วงเช้า ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับผม นิเคอิเช้านะครับผมเลขนาคราชนะครับ ช่องหน้าทั้งหมดนะครับผมเป็นตัวเด่นลูดนะครับ วิน3ตัวนะ3ตัวบนล่างนะครับผมส่วนตัวนี้คือตัวเจาะบนล่างนะครับผม ก็นำไปเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับผม FC ขอมานะครับเลขนาคราชก็ทำให้นะครับผม ก็จะลงแบบนี้ทุกวันนะครับผม ถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดเปลี่ยนแปลงนะครับผม ยกตัวอย่างวันนี้นะครับนิเคอิเช้านะครับเลขนาคราชวางตัวเด่นไว้ที่ 5 6 3 4 จับคู่ 53 54 56 63 64 34 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างหุ้นรอบโลกช่วงเย็นนะครับบวกดึกนะครับก็มี ดาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ช่วงประมาณ3โมงกว่า นะครับผม เลขนาคราชจับไว้ให้นะครับ วางเด่นนะครับวางตัวเด่นไว้ที่2 3 89 นะครับผมจับคู่ 28 29 23 38 39 89 นะครับผมยกตัวอย่างนี้นะครับ หวังว่า FC ทุกท่านคงเข้าใจนะครับผม นำไปใช้ได้เลยนะครับ ขอทุกท่านมีโชคมีชัย อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครครับผมรวยรวยรวย ขอฝากช่องเลขราชไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวยรวยครับผมสวัสดีครับ